สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง นะครับมาเบิ่งราคางัวนำกันมันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้อง มื้อนี้นายห้อยนายห้างหลายนะครับพี่น้องงัวกับมาหลายนะครับ ครับพี่น้องเข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ พ่อ
ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ยแม่นะ
ไม่ได้ผมขายแล้วครับขายมื่อนี้ครับ
ขายเท่าไหร่เนาะ
ขายมื่อนี้ครับ
หมื่นเอ็ดนะครับเบิ่ง หมื่นเอ็ดนะครับแม่ พันนะครับหมื่นเอ็ดขายแล้วนะครับพี่น้อง ขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วนะครับซุ้มใดเหลืออีกซุ้มใดพอ
เหลือซุ้มหนึ่งครับเหลือซุ้มหนึ่ง
ซุ้มนี้เท่าไหร่ตัวแม่นี่
ครับตัวสามตัวในสามหมื่นครับ
สามตัวนี่เนาะสามหมื่น
เหลืออีกนี่ครับ
สามตัวนี่สามหมื่นนะครับพี่น้อง อันตัวผู้บ่ตัวสองตัว
ตัวผู้ครับตัวผู้ตัวผู้สองหมื่นครับสองตัวตัวละหมื่น
ตัวผู้ อ๋อตัวผู้นี่ สองหมื่นนะครับ
ตัวละหมื่น
ตัวแม่นี่หมื่นหนึ่งนะครับพี่น้อง มาเบิ่งเอาน้ำพ่อนะครับ มาเบิ่งอัน คู่นี้นะครับ คู่นี้ของห้อยบ่
ตัวนี้ของฉันจ้ะ
เท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้ห้องสิบเก้า
คู่นี้สิบเก้าเนาะตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
แม่น ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งตัวใดตัวแม่
ตัวนี้ตัวแม่ตัวแดงเข้ม
ตัวตัวแดงนี่แม่เนาะนั่นตัวผู้นะครับพี่น้อง
อ่ะ
อ่าสิบเก้าเนาะ
จ้ะห้องสิบเก้า
ห้องสิบเก้าอายุประมาณจักเดือนเนาะ
อายุประมาณกี่ขวบนี่ละ
ครับ แล้วแม่นี่เด้
แม่แม่ลูกแม่มันพอ
แม่ลูกใช้ลูกเพิ่น
นั่นลูกตัวไส้เมา ลูกตัวไส้เมา
ว่าลูกใส่เมาเนาะ
จ้ะ
นะครับเท่าไหร่ครับนี่
โคมนี่ห้องอัน ห้าสิบหก
สิบหกนะครับพี่น้องสิบหกหมื่นหกพันบาทนะครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ เบอร์โทรนี้บ่
จ้ะ
เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่งสองสาม
หกหนึ่งสองสามนะครับมาแต่บ้าน
ตะบ้านตำบลนากวางนี่ละ
ตำบลหน้ากว้างนะครับเอา โชคโชคกันมานครับ เมืองไทย
นั่นนะให้ผมไปเล่มน้ำผมเคยไปเล่มมันอ่ะ
เท่าไรครับห้อยเนี่ย
โอ้ยผมซื้อน้ำเพิ่นห้าพัน
ห้าพันเนาะตัวแม่หรือตัวผู้นี่
ตัวแม่
เสียไปเลี้ยงบ่
บ่ผมจะไปลงดำนะ
เอาไปเลี้ยงลงดำหน้าบ่
ซื้อห้าพันซื้อห้าพัน
ห้าพัน
สู้พี่สู้น้อง
โอ้นะครับพี่น้อง เอาไปดำหน้าเอาไป เอา นะครับเป็นตาสวัสดีครับพ่อ อันนี้แม่ สาวบ่
บอได้ลูกหนึ่ง
ได้ลูกมาลูกตัวหนึ่งเนาะ อ่ายังบ่ทันผสม
บ่
เท่าไรครับพ่อนี่ หมื่นห้าร้อยหมื่นห้าพันเนาะ หมื่นห้าพันแม่สาวต่อรองได้
ต่อรองได้
สีแดงฉ่ำๆนะครับพี่น้อง เบิ่งแข้งขาลำตัว ลำตัวยาวๆนะครับ เอามาตัวเดียวบ่พ่อ ตัวเดียวบ่ นี่ตี อันนี้แม่ลูกบ่พ่อ
แม่นสามตัว
สาม
สิบเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
สามตัวตัวใด
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันนี่
โอ้นี่สามตัวนี่เนาะ สามตัวนี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับอันโอ้ง่วงบ้านๆเนาะ ต่อรองได้นะครับพี่น้อง พ่อฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปด ห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าสองห้า
ห้าสองห้า
ห้าเก้าหกเจ็ด
ห้าเก้าหกเจ็ดนะครับเอาโชคๆกันมาครับพ่อ อันมาเบิ่งแม่ลูกนะครับพี่น้องแม่ลูกนี่เท่าใดห้อย
แม่ลูกนี่สิบแปด
สิบแปดเนาะลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้สิบแปดนะครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดหก
สี่แปดหก
ห้าสองศูนย์สอง
ห้าสองศูนย์สอง
ข้อมูลกับที่กันครับราคาสำคัญ
คมนี่
สิบแปดที่กัน
สิบแปดนะครับโอ้แม่บ่สูงร้อยสี่สิบ
ครับประมาณ
อันลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ
ได้มาแกงครับดำเรียบร้อย
ครับอันตัวนี้สีช้ำๆตัวผู้เท่าไหร่
ขายแล้วครับ
ขายเท่าไหร่เนาะ
ขายสิบสองเจ็ดร้อย
สิบสองเจ็ดร้อยเนาะตัวผู้นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดหก
สี่แปดหก
ห้าสองศูนย์สองครับ
ห้าสองศูนย์สองครับ ชุกๆกันหมานครับ
ผม
ครับอันนี้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นสี่ตัวแม่กับตัวผู้บ่ ตัวแม่กับตัวผู้ ตัวแม่กับตัวผู้เป็นโอ้งามอยู่ได้ล่ะก็ ต่อได้เบิดมือนะครับนะครับพี่น้องฝากเบอร์โทรไว้ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
ศูนย์ศูนย์สามสี่
ศูนย์ศูนย์สามสี่ นี่ที่กล้วยแม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่นี่
ลูกตัวแม่นะครับเท่าไรล่ะพ่อ
ผมเดียวสิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้แม่สาวบ่ครับเนี่ย แม่สาวห้องไว้เท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดห้าร้อยนะครับแม่สาว เบิ่งลำโตยาวนะครับ อ่า ครับเบิ่งแข้งขาดีท้ายดีเนาะแล้วแม่นั่นเท่าไหร่ครับพ่อ
แล้วมันว่าจะได้แปดพัน
อยากได้แปดพันเนาะบ่แม่นของพ่อบ่ครับ ของพ่อแม่เดียวนี่ แม่เดียวแค่นๆครับพี่น้องเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์หกเจ็ดเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ดเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด อ่ะนะครับแม่สาว หน้าสวยๆงามๆนะครับอ่ะ โชคๆกันหมานครับพ่อ
ก็หลายค่ะมีงวดสี่ตัว
บ่ นะครับ
เหลือพอหน่อยผู้มัก
ใส่ นี่
งัวไทกี่ไทกี่แกนเฮา
นี่ตี อันนี้ตัวแม่บ่
แม่นค่ะพี่ทิศ
ตัวแม่นะครับพี่น้อง ตัวเมียนะครับเอาขั้วน้อย นะครับอันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวแม่
ตัวแม่ตัวเมียตัวเมียค่ะตัวเมีย
ตัวแม่คือกันเนาะเท่าไหร่ครับ
แม่นจ้ะ อ่า หาพันเก้าค่ะ
ห้าพันเก้า
นี่ก็หาพันเก้าเท่ากันค่ะ
ห้าพันเก้ามีเท่านี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อเอาฝากเบอร์โทรไว้สัน
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะ
สี่สามแปด
หกสี่ห้าสี่จ้า
หกสี่ห้าสี่
สนใจก็ติดต่อเบอร์นายห้อยตีบ้านบางยามเพื่อนมาซ้อคือเก่าเหรอค่ะ
ครับเอาโชคๆกันหมานครับ
ขอบคุณค่ะพี่ทิศ
เอาสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
เอามาหลายอยู่บ่ครับ
กัดแถวนี้แม่นหมดแล้วครับ
แม่นเบิดเนาะ
ครับ
อันนี้แม่สาวบ่ครับ
แม่สาวครับตัวละหมื่นสองพันครับ
ตัวนี้หมื่นสองพันบาทเนาะ
ครับมีอยู่ห้าตัวครับ
อันนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แม่นเบิดแล้วครับหัวหน้า
อ๋อหาตัวนี่หมื่นหมื่นสองพัน
ครับ แม่นแม่นเบิดครับซุ่ม
นี่เนาะ อ๋อนะ
นะครับ แม่ลูกกับหมื่นสองพันห้าร้อยคือกัน
ครับอืม
แม่สาวแม่น้องผมหมดแล้วครับในตัวละหมื่นสองพัน
ครับแม่สาวหมื่นสองพัน
ครับ
นะครับพี่น้อง
ซุ่มนี้ตัวละห้าพันครับหัวหน้า
นี่เนาะ
แม่สาวเด้ออันนี้ตัวละห้าพันครับ
อันนี้ อันนี้ตัวละห้าพันเป็นตัวแม่นะครับ
ตัวแม่ทั้งหมด
ตัวแม่ทั้งเบิดนะครับ
อันนี้สองหมื่นสองครับหนึ่งงามๆนี่
อันนี้สองหมื่นสองนะครับ
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่บ่
ตัวผู้ครับตัวนั้นเจ้าค่อยสามหมื่นเจ็ดครับแม่งามๆนั่นงัวราคาหลักแสนนั่น
ลูกตัวผู้ อ๋ออันนี้หัวโล้นบ่เนี่ย
หัวโล้นครับ
หัวโล้นอันนั้นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเจ็ดครับแม่ลูกครับ
สามหมื่นเจ็ด
โอ้แม่ลูกว่าติโอ้ลูกแม่พร้อมนี่เนาะ
แม่ลูก สามหมื่นเจ็ด
เคเอฟครับหกแปดแล้วครับนี่ไปเกิดพร้อม
อ่าลูกตัวแม่นะครับลูกตัวแม่
นี่ใบทับไปพร้อมผมมันคุยได้เลย
สะ สูงสูงก็ประมาณร้อยสี่สิบกว่าบ่พอ
ลูกมันก็ให้หมื่นสองครับว่างันนี่อ่ะมีใบทับทั้งแม่ลูกครับ
สูงร้อย นะครับพี่น้องเบิ่ง ลูกตัวเมีย นะครับเบิ่งเอา โอ้ลูกลูกงาม ลูกตัวบักไงนะครับ
นี่ว่าราคาหลักแสน
อ่าลูก ลูกเพิ่นที่ใดเนาะลูกที่ใด
เป็นลูกสองครับ
ลูกสองเนาะ
เรามีใบทับพร้อมครับ
มีใบทับพร้อม
มีใบทับเคฟว่า เจหกแปดครับตัวเกิดแล้วตัวตัวนี้ของสติงเล่ครับ
อ๋อครับ ครับ
แม่ครับแล้ว
ทับแล้วนี่ใบทับแม่มัน
ตัวนี้ก็ทับแล้วอันตัวนี้ทับของหยังก็ สติงเลติ ตัว
นี่นะครับ
นะครับ
มีใบทับพร้อม
โอเค
เนี่ย
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง ใบเกิดตัวนั้นมานี่ใบเกิดลูกมันบานี่
อันนี้ อันนี้ใบเกิด
บอพี่ครับใบเกิด
โอ้อันนี้มันเป็นในท้องบ่ตัวนี้
ในท้องครับ
ในท้อง K
อันนี้ของกาเลสครับนี่
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับแม่นี่นะครับพี่น้อง
อันนี้กาเลส อันนี้อันนี้ทับไว้ครับนี่
อันนี้ อันนี้ตัวพุ่นบ่
ตัวพุ่นครับ
ทับไว้เรือนเลย
บ่ตัวเกิดมาแล้ว
โอ้ตัวลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
กาเรตนะครับพี่น้อง กาเลตลูกสาวกาเลตนะครับโอ้งามนะครับนี่มีใบ นะครับมีใบมีเอกสาร นะครับตัวนี้สามหมื่นเนาะ
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
มูลค่าหลักแสนตะกี้ละ
อันนี้คมนี่เท่าไหร่ก็
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองนะครับเอาฝากเบอร์โทรไปพอ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้าครับ
แปดสองเจ็ดห้า
ครับโทรมาเหรียญมาถาม
ครับผม
ได้เลยนะครับเด้อ ถือหลายงวดถือหลายถือหลาย
หลายตัวเนาะ โชคโชคกันหมานครับ
ครับผม
อันนี้ โคมดำ
ครับ
นะครับ
สิบหกห้าร้อยไอ้
สิบหกห้าร้อยนะครับ
ครับ อืม
ตัวลูกตัวแม่หรือตัว
ลูกลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกแม่นี่สูงหลายปานใดครับแม่เพิ่น
ว่ามันก็สิสูงร้อยสามสิบอยู่ดอก
ร้อยสามสิบเนาะเอามาคมเดียวบ่
อืม เอามาเก้าตัวขายเบิดแล้วพูดเห็นว่าเป็นสายพุ่น
โอ้ครับเอาได้ขายดีอยู่เนาะ
เออขายนครไทย
ครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้สั่น
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองแปด
สองสองแปด
เก้าสามหกสี่
เก้าสามหกสี่
ห้อยสีกูจับ
ห้อยสีกุดจับนะครับพี่น้อง เบิ่งลูกเพิ่นนะครับ
หมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อยเอา
แม่ลูก
โชคโชคกันมานครับพ่อ เจ้ย ขึ้นดังเจ้ย <laughs> ใช่ล่ะงัว
นี่นี่ไง
นี่บ่
แม่น
แม่สาวบ่
แม่น
แม่สาวแม่นี่เท่าไหร่เนาะ
แม่นี่สิบแปด
แม่นี่สิบแปดเนาะ
แม่นั่นสิบเจ็ด
แม่นั่นสิบเจ็ด อ่านยังบ่ทันท้องจักตัว
บ่ครับ
นะครับพี่น้องเบิ่งแม่นั่นเคยได้ลูกแล้วบ่
บ่แม่สาวเบิด
แม่สาวเบิดเนาะปาดสูงบ่ร้อยเท่าไหร่นี่
บ่ร้อย สามสิบกว่าอยู่บ่
สามสิบกว่าแปดสี่สิบเนาะ
แม่น
นะครับสองตัวบ่
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
เก้าศูนย์เก้าหก
เก้าศูนย์เก้าหกเอา โชคโชคกันมานครับ อันนี้แม่นี่เท่าไหร่นี่
แม่นนี่บ่แม่นแม่นซุ่มจอยๆสิ
ซุ่มนี่ตีเจ๊จอยซุ่มนี่ตีเป็นตัวแม่เบิดบ่
ครับ
เท่าไหร่นี่
ยังยังสี่ตัว ตัวละแปดพันกว่า
ตัวละแปดพัน ตัวละแปดพันตัวแม่เบิดเนาะ ตัวละแปดพันบาทต่อรองได้
เออต่อรองเลย
ต่อรองได้นะครับนี่ครับพี่น้อง จุ่มนี่แหละเนาะ นะครับซุ่มอันน้อยกับแม่นบ่ราคาสำคัญบ่ ตัวน้อย
ตัวน้อยหกสิบเจ็ดร้อย แปดสิบเจ็ดร้อยตัวนี้
หกสิบเจ็ดร้อยนะครับ
มาเหรียญขั้นดำนา
เท่าไรครับอันแม่นี่
สิบห้า
สิบ
ห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อย
ผมให้เลยต่อรถไถสองร้อยพร้อม <laughs> อยากขาย
<laughs> ท้องบ่ครับเนี่ย
พ่องครับประกัน
บักท้องจักเดือน
สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับ สิบห้า
สิบห้า
นะครับสิบห้าเนาะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ต่อได้ต่อได้
ต่อรองได้นะครับ
ฝากเบอร์เลยป่ะครับ
เอา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สี่สองเก้า
สี่สองเก้า
ศูนย์สามสี่หนึ่ง
ศูนย์สามสี่หนึ่ง
อุ้ยบอกไปคนเมาไป
ห้อย
ห้อยขวัญครับ
ห้อยขวัญ
ห้อยขวัญ
ห้อยขวัญนะครับเอา
แพงแน่ถือแน่
<laughs> มาเบิ่งกัน
แม่นางครับแม่นาง
แม่นางเอา
แม่นางครับแม่ครับ
แม่นาง คู่นี้เนาะเท่าใดเนาะ แม่นางคู่นี้เท่าใด
เก้าสามห้าร้อยครับ
เก้าสามห้าร้อย
เอาเป็นคู่ดิ
เอาเป็นคู่เนาะ
ครับผม
เอาเป็นคู่เก้าสามห้าร้อยนะครับ อายุประมาณจักเดือนแล้วเนี่ย
สิบสิบเอ็ดเดือนสิบประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน
สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนเนาะ
บอกมาท่านไอ้น้อง แม่มขึ้นมา นั่นไอ้น้องครับ
โอ้โหกันยังแม่นั่ง
<laughs>
สีแดง
เอาสีแดงองตรงสีแดงช้ำๆ
เบอร์เก้าแล้วครับเบอร์เก้า
เก้าเอาเบอร์เก้า นะครับ
มาเลย
โชคๆกันมา
ครับผมขอบคุณครับ
เบอร์เก่ายังเฝ้ารอป่ะ
อันนี้ของพ่อบ่ครับ
หัวหน้าเพิ่นครับ
เอาเท่าไรครับนี่แม่นี่ ตัวนี้เท่าไรครับ
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยท่องท่องแล้วบ่
ฮะ
ท่องไป
ยังครับยัง
ยังเนาะเป็น เป็นแม่สาวบ่
แม่
แม่สาวนะครับ
สามสิบสองห้าร้อย
อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้ก็คือราคาเดียวกัน
สิบสองห้าร้อยเนาะ
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยสองตัว ฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับอำเภอเพ็ญ
ครับอำเภอเพ็ญ เอาอันนี้ก็ <laughs> มาใดด้วยนี่เนาะมาฮอดแล้วนอนปั๊บเลยนี่
โอ้ยโรงเรียน
ตัวผู้
ฟ้าคือกันเจ้าที่ไปไปผู้เดียวรถนั่นวะโอ้ย สาบานฟ้าเนาะ
เท่าไรครับพ่อนี่ เท่าไรล่ะตัวนี้
เอาให้สามพันห้าเดียวสี่พันเอาแต่เงินเกิน สาวสี่
เศร้าสี่ เศร้าสี่นะครับ ตัวผู้เศร้าสี่
เมียบ้านเมียบ้านไปลุกลุกเมียบ้าน
กลับกลับกลับ เศร้าสี่นะครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่นะครับพี่น้อง
ตัวเดียว
เอาตัวเดียว
ตัวเดียวเนี่ยเราจะ
เหลือตัวเดียวนี่พ่อ
สิบสอง
นี่สิบสองเนาะ
โอ้ยก็ให้กันแน่นอนก็ต่อแน่จะต่อจะร้อยได้บ่เงินก็ว่านั่นสิให้
สิบสองแม่สาว แม่สาวเบิ่งลำโต ยาวๆสูงเจิ้นเทิน นะครับสิบสองเนาะ
ต่อได้นี่
สิบสองทวนบ่พ่อ
บ่มีไปนี่เปิดดอกมันเหลือตัวเดียวนี่
เอาเบอร์โทรไว้
ศูนย์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สามศูนย์หกเก้า
สามศูนย์หกเก้าแม่สาว
แม่สาวงาม
ครับสนใจโทรเข้ามาหาพ่อ โชคโชคกันหมานครับ
ครับผม
ใส่ห้อยของห้อย แม่นบ่ อันนี้แม่ แม่ท้องบ่
บ่
แม่มัน
บ่ฮู้
บ่หูเนาะเท่าใดห้องไว้
ห้องสิบห้า
สิบห้านะครับสิบห้านะครับแม่นั่นเด้
แม่นั่นบ่ฮู้ว่าพ่อ
อ๋อบ่หูเนาะอันนี้แม่ของเฮาเท่านี้เนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
สองห้าเก้าสอง
สองห้าเก้าสอง โชคโชคกันหมานครับ